ทำแรกๆอะหมายังไม่ทานนะผมเอาไปให้หมาหมาไม่ทานหมายังเมินเลยทิ้งเป็นพันๆโลเลยอ่ะอันนี้ไม่ได้ทิ้งจดทำสูตรใหม่ทำสถิติกันออกมาใหม่จนกว่ามันจะได้ออกกว่ามันจะมาเป็นลูกชิ้นอ่ะ
อา
อืม
ล้มลุก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตุ๊ดซิดนีย์อีกครั้งนะคะ เช่นเคยค่ะ พิธีกรภาคสนามเจ้าเก่าของเรา ถึงกับต้องเอ่ยปากว่า ใครไม่ชมคลิปนี้ถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีของรางวัลแจกมากมายเลยทีเดียวค่ะ สามารถติดตามได้ในคอมเมนต์นะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับความภาคภูมิใจของชาวไทย ซึ่งสามารถนำพาผลิตภัณฑ์นามสกุลไทยแท้ๆเนี่ยเติบโตได้อย่างรวดเร็วในออสเตรเลียค่ะคุณผู้ชม นั่นก็คือลูกชิ้นแบรนด์ส้มตำค่ะ หลายคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะ ว่าที่เราซื้อทานกันบ่อยๆเนี่ยของไทยแท้ๆเลยแหละค่ะ นึกไม่ออกใช่ไหมคะ ว่าประเทศเนี้ยเขาบริโภคลูกชิ้นจนติดตลาดขนาดนั้นได้ด้วยหรอ ซึ่งถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยมีลูกชิ้นถุงเดียวก็รอดไปเป็นหลายมื้อแล้วใช่ไหมคะ ทั้งต้มผัดแกงทอด หรือที่นิยมใส่ในก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปอร่อยๆหูย พูดแล้วน้ำลายจะไหล งั้นไปพบกับเรื่องราวดีๆในตุ๊ดซิดนีย์กันค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเฟเฟ่ตุ๊ดซิดนีย์นะคะ วันนี้เฟเฟ่นั่งรถไฟจากในเมืองมาถึงแบงค์ทาวน์ค่ะ เพื่อมาพูดคุยกับพี่คนไทยเจ้าของแบรนด์ลูกชิ้นส้มตำค่ะ ที่บอกได้เลยว่าติดหูติดปากคนไทยที่อยู่ในซิดนีย์แล้วก็ในออสเตรเลียนะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เขากันเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ต่ายนะครับ
และพี่หนึ่งค่ะ จากแบรนด์ลูกชิ้นส้มตำค่ะ
บินเข้ามาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าหกครับยี่สิบกว่าปีครับผมมาตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ดพอพี่มาเหยียบที่นี่คนที่นี่บอกลูกชิ้นที่นี่ไม่อร่อยเพราะส่วนใหญ่เป็นของเวียดนามมันจะแข็งแล้วพี่ก็บินกลับ
อืม อา อืม
ไปเรียนซึ่งไม่ได้เรียนคือเขาไปให้ดูโดยที่เขาไม่บอกอะไรเราเราแค่ยืนดูวิธีการทำคนไทยทำแบบแบบคนไทยนะแบบอย่างใส่น้ำตาลเขาก็หยิบ
อืม กะเอา
หยิบมาก็ช้อนเคาะปัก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 ใช้ความแบบอะไรความชำนาญของเขาพี่ก็มาทดลองทำทำแรกๆอะหมายังไม่ทานนะผมเอาไปให้หมาหมาไม่ทานหมายังเมินเลย
เหมือนชำนาญที่เขาทำอยู่เออ
เออ
ทิ้งเป็นพันๆโลเลยอะทิ้งอันนี้ไม่ได้ทิ้งจดทำสูตรใหม่ทำสถิติกันออกมาใหม่จนกว่ามันจะได้ออกมากว่ามันจะมาเป็นลูกชิ้นอ่ะ
จริง
อา
สูตรเราเราเราไม่เราไม่เคยปรับเลยเราใช้สูตรเดิมตลอดช่าง
อืม อืม
อันเดิมตลอดเพราะว่ามันยอดขายเรามันไม่ได้ไม่ได้ได้รุ่มรุ่มดอนดอนนั่นส่งผลให้เรารู้ว่าลูกค้าเราชอบรสชาตินี้แต่ว่าเราคิดคุณภาพให้ให้คงที่แค่นั้นเอง
ชาตินี้อะเนาะ
อืม
ผมสตาร์ทตั้งแต่ปีเก้าแปดแล้วกว่าจะมาประสบความสำเร็จก็ปีสองพันสิบสอง อ่าสมัยก่อนนี้ผมเช่าหลังร้านอาหารเล็กๆร้านหนึ่งร้านเขาชื่อส้มตำไทยเทคเอา a y เราก็เลยผลิตลูกชิ้นออกมาแล้วใส่ในแบรนด์ชื่อของร้านนั้น
อ๋อ อา
ก็เลยติดหูคนมาตลอดว่าเป็นแบรนด์ส้มตำส้มตำเราก็เลยเปลี่ยนชื่อไม่ได้เลยจำเป็นจะต้องใช้ส้มตำต่อชาวต่างชาติลูกค้าของเราก็จะมีอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เบอร์มา
อา อา อ๋อ ค่ะ แล้วก็สินค้าของพี่ตอนนี้คือกระจายทั่วออสเตรเลียเลยไหมทั่วหัวเมืองใหญ่ๆในออสเตรเลียเลยไหมคะ
อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทั่วครับ
โอ้จริงเหรอ
ใช
โอ่้ไปได้ไกลขนาดนั้นนะคะโอ้คือแบบยินดีกับพี่ทั้งสองเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะเนี่ยเออ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
พี่อะหาตลาดโดยโดยปกติแล้วอ่ะการที่เราจะได้ตัวแทนจัดจำหน่ายอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายพี่กับภรรยาพี่ก็ขับรถตู้เย็นไปเลยพร้อมกับลูกชิ้นไปเดินตลาดไปกับอย่างอดิเลดเราขับรถไปใช้เวลาสี่ชั่วโมงถึงแล้วก็เดินตลาดรอบอดิเลดแล้วตีรถกลับเลย
อา
ใช้เวลา
ประมาณร่วมสองพันสองพัน
สองพันกว่าโล
กว่าโลอะค่ะ
อืม
ใช่
อืม
ไปอย่างงี้อยู่สองสามรอบจนตลาดติดแล้วถึงจะยก
อืม
ให้ตัวแทนแต่ตอนแรกอะยากมาก
อืม นั่นน่ะสิ
เพราะว่าไปถามเขาอย่างเราโนเอ่อไม่มีชื่อเสียงเนี่ย
เพราะว่า
เขาก็จะไม่ไม่สนใจเรา
อา
ส่วนใหญ่จะปฏิเสธที่ต้องใช้แผนแบบว่าเอาไปให้เขาเลยถือลูกชิ้นไปให้เขายี่สิบกล่อง
ใช่ อืม อา
เอาไปให้เขาแล้วบอกเขาว่าขายได้เอาเงินไปถ้าติดใจโทรกลับมา
อา
ใช้วิธีนี้เนี่ย
อืม
เข้าง่ายสุดถ้าไม่งั้นอ่ะยาก
อืมเอาไป
ยิ่งเราเป็นชาวต่างชาติ ไม่ได้พูดภาษาเดียวกับเขาอ่ะภาษาอังกฤษเราก็งูงูปลาปลาเขาก็งูงูปลาปลา
ใช่ ใช่ อา อืม
สิ่งแรกที่พอเราเข้าไปปั๊บเขาจะบอกเลย no
อืม
ก็หลักๆเนาะก็จะเป็นลูกชิ้นนะคะที่มีเนื้อนะคะเอ็นเนื้อหมูแล้วก็ไก่นะคะแล้วก็ตอนนี้มีเอ็นหมูด้วยอะค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็มีไส้อั่วไส้กรอกอีสานแล้วก็แหนมนะคะแต่ว่ายังยังไม่ค่อยมากอะค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ค่ะเรามี plan นะคะในการที่จะวางสินค้าตัวใหม่นะคะน่าจะประมาณเดือนสิบเนี่ยค่ะจะเป็นผงทำลูกชิ้นนะคะตัวเนี้ยเราไม่ได้ตั้งใจที่จะขายแค่เฉพาะในออสเตรเลีย
อ๋อ อ๋อ
ใช่เรา plan ที่จะขายไปยังแบบต่างประเทศต่างๆด้วยเช่นกันนะคะเลยต้องใช้เวลานิดนึงอะค่ะในการที่จะแบบว่าเอ่อทำมันออกมานะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของพวกหมูยอหมูหยองนะคะไส้กรอกรมควันว่าจะมีในส่วนของ
อา อืม อืม อืม
frozen ด้วยนะคะในส่วนของการ import เข้ามา
ลายสินค้าจะค่อนข้างครอบคลุมเลยนะคะเนี่ยครบวงจรไปได้เลยสำหรับตัวแบรนด์ลูกชิ้นแบรนด์อะไรโอ้จะติดตลาดมากขึ้นนะคะพวกนี้
ใช่ ใช่ค่ะ อืม
น่าจะเกือบยี่สิบพาเลทนะ
อื
อ๋อที่เอาสินค้าไป
ม
ที่เอาไปเอาไป
ที่เอาของไปช่วยเขาอ่ะ
บริจาคเขาอะ
อื
อืมคือ
เพราะ
ม
ในส่วนของ
รถทรัคใหญ่แปดพาเลทรถพี่ก็เต็มเอียดแล้วก็รถตู้
อืม
ตู้แวนอ่ะคันใหญ่
แวนอีกคันเต็มเอียดอีก
อืม
ของคนไทยทั้งนั้นเลย
อืม
ของคนไทย
คนไทยทั้งนั้น
เขามา drop ให้ที่หน้าร้านพี่ลี่อ่าพี่พี่ลี่แหละ
พี่เชอรี่
อืมเราไปจอดรถรับบริจาคโอ้เดินกันเข้ามาจนรถต้องวิ่งออกไปต้องเอารถ
อ่า
truck อีกคันมารับอืม
ไม่แล้วประเด็นคือเราเราไม่ได้ organize ว่ารถอีกคันต้องมีแต่เผอิญว่าเรามีพรรคพวกที่แบบ
อืม
อืม
น้องๆที่แบบทำงาน Pit Market อะไอโจโต้อะค่ะที่เขามาเขาบอกเขามาช่วยแล้วเขาเห็นรถไม่พอ
อืม อืม
คนไทยเขาทำงานเป็น manager งั้นเขาก็ไปเอารถมาช่วยขนอีกคันนึงไม่งั้นเราก็
อืม
มัน
อืม
ต้องวิ่งแบบวนควักเพราะว่าจากในเมืองมาโรงงานสินค้าไม่ได้เอาไป
เต็มโรงงานเลยอ่ะ เราไม่ได้เอาสินค้าเราไปบริจาค
เราเอาไป
อืม
เลย
เฉพาะในส่วนที่เขา request ตอนนั้นพวกแบบยาใช่ไหม
อ่า
ยาน้ำ
คะ
อืม
เนี่ย
เอ่อน้ำน้ำไหม้เขาไม่ขอ
น้ำ เอ่อมาม่า
เอ่อเครื่องแห้งมาม่าเกตาเลต
เกตาเลตอะไรพวกนี้อืม
เออ
ก็เต็มหมดเลย
ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะสำหรับแบรนด์สินค้าส้มตำนะซึ่งเป็นแบรนด์ของคนไทย แล้ววันนี้ก็ได้โอกาสดีมาพูดคุยแล้วก็ได้มาเจอเจ้าของที่เป็นผู้ผลิตสินค้าตัวเป็นๆอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยวันนี้ก็ได้พูดคุยและได้ประสบการณ์ต่างๆมากมายใครที่ดูอยู่นะคะก็ฝากไปอ่านกฎกติกานะคะตามคอมเมนต์ด้านล่างนะว่าจะสามารถเล่นเกมชิงรางวัลเป็นลูกชิ้นแบรนด์ส้มตำตรงนี้ได้ยังไงบ้างแต่น่าจะเป็นเฉพาะของคนที่อยู่ในซิดนีย์ก่อนนะคนอยู่เมืองอื่นน่าจะยากนิดนึงเพราะเรื่องขนส่งเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
พี่มีอะไรส่งท้ายไหมคะท้ายท้ายเราในวันนี้
ขอบคุณนะคะที่สนับสนุนเนาะแบรนด์สินค้าของคนไทยนะคะอีกหนึ่งแบรนด์ฝากส้มตำไว้ให้อ่า
อืมอืม ฝากไว้ติดตู้เย็นของทุกบ้านละกันนะพูดง่ายๆนะก็วันนี้เอาเป็นว่าเฟเฟ่และตุ๊ดซี๊ดส์นีย์นะคะต้องขอบคุณพี่ทั้งสองนะที่ให้โอกาสเข้ามาพูดคุยในวันนี้นะคะฝากลูกชิ้นแบรนด์ส้มตำไว้ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่สวัสดี
ครับขอบคุณ
ยินดีค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
สวัสดีค่
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ะ